ประมวลภาพ ‘ในหลวงทอดพระเนตรพระราชินีทรงร่วมแข่งขันไอซ์ฮอกกี้ ‘ในหลวงทอดพระเนตรพระราชินีทรงร่วมแข่งขันไอซ์ฮอกกี้ นัดเปิดสนาม ไทยแลนด์ อินเตอร์เนชั่นแนล ไอซ์ฮอกกี้ อารีน่า เชียงใหม่ เมื่อเวลา 18:29 น.วันที่ 20 ตุลาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จโดยเครื่องบินพระที่นั่ง ไปยังกองบิน 41 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ จากนั้นก็ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จไปทรงเปิด ไทยแลนด์ อินเตอร์เนชั่นแนล ไอซ์ฮอกกี้ อารีน่า เชียงใหม่ ที่อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายวรวิทย์ ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นางปิ่นปินัทธ์ ยานกรชนาพันธ์ ประธานกรรมการบริหารบริษัท เดอะเธียเตอร์ ออฟดรีม จำกัด และประชาชนเฝ้ารับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จออก ณ สนามไอซ์ฮอกกี้ ภายใน ไทยแลนด์ อินเตอร์เนชั่นแนล ไอซ์ฮอกกี้ อารีน่า เชียงใหม่ ทอดพระเนตรแข่งขันไอซ์ฮอกกี้ คู่เปิดสนาม ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงฉลองพระองค์กีฬาไอซ์ฮอกกี้ และทรงร่วมแข่งขันไอซ์ฮอกกี้คู่เปิดสนาม ร่วมกับทีมนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ทีมชาติไทย ระหว่างทีมไวท์และทีมบลู Thailand International Ice Hockey Arena ตั้งอยู่ที่ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ เชียงใหม่ ลำปาง ดอนจั่น ตำบลท่าศาลา อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ บนเนื้อที่ 1,500 ตารางเมตร เป็นสนามกีฬาฮอกกี้น้ำแข็ง และกีฬาบนลานน้ำแข็งแห่งแรกของจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับการรับรองจากสมาคมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งแห่งประเทศไทย มีขนาดสนามได้มาตรฐานระดับนานาชาติ ในอนาคตจะใช้จัดการแข่งขันกีฬาฮอกกี้น้ำแข็ง และกีฬาบนลานน้ำแข็งรายการหลายอย่าง ทั้งระดับประเทศและระดับนานาชาติ นอกจากนี้ก็ใช้เป็นสนามฝึกซ้อมของตัวแทนนักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็ง และกีฬาบนลานน้ำแข็งทีมชาติไทย ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดทางภาคเหนือ รวมทั้งใช้ในการฝึกซ้อมของนักกีฬาเยาวชนไทย เพื่อนำไปสู่การพัฒนาวงการฮอกกี้น้ำแข็งของไทยให้ก้าวไปสู่ระดับโลก รวมทั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ฝึกฝน และพัฒนาสหสาขาวิชาชีพ อันจะเกิดประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติในอนาคตต่อไป